สวัสดีครับ นายแพทย์ชวพล กิจหิรัญกุล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพ ประจำแผนก cardiometabolic โรงพยาบาล BNH ครับ สำหรับการดูแลรักษาควบคุมน้ำหนักอย่างเหมาะสมเนี่ยนะครับเรื่องหนึ่งที่เราไม่ควรจะละเลยเลยก็คือการดูสุขภาพพื้นฐานให้ดีก่อนนะครับเพราะหลายๆครั้งเนี่ยการจะลดน้ำหนักให้ประสบความสำเร็จได้เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าภายในร่างกายเรามันมีปัญหาอะไรซ่อนอยู่บ้างเพราะหลายๆครั้งการที่ไปเริ่มต้นลดน้ำหนักโดยที่ไม่รู้เนี่ยก็จะทำให้เราลดไม่ได้ตามเป้าหมายแล้วอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันผิดมันไม่ถูกต้องก็ได้แต่หลายๆครั้งมันเป็นเพราะมันมีปัญหาซ่อนอยู่แล้วเรารักษาไม่ตรงจุดนั่นเองการเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาสุขภาพเลยนะครับมีแค่เรื่องของน้ำหนักเกินเนี่ยอยากจะแนะนำว่าควรจะต้องตรวจดูเรื่องของน้ำตาลนะครับน้ำตาลสะสมในร่างกายความเสี่ยงเบาหวานตรวจดูเรื่องของไขมันคอเลสเตอรอลต่างๆนะครับดูเรื่องของการทำงานของตับการทำงานของไตดูเรื่องของ ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำหนักโดยเฉพาะฮอร์โมนไทรอยด์ครับอันนี้เป็นตัวที่สำคัญมากถ้าดูพวกนี้แล้วปกติก็ถือว่าผ่านเราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ในรูปแบบต่างๆที่เราต้องการได้เลยและอีกอันนึงสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักแล้วตั้งเป้าหมายให้ได้อย่างเหมาะสมนะครับอาจจะสแกนร่างกายเพื่อดูว่าไขมันส่วนเกินของเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนกล้ามเนื้อมีมากน้อยแค่ไหนก็คือการสแกนร่างกายเพื่อดูเปอร์เซ็นต์ของไขมันดูเปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อนะครับเพราะหลายๆครั้งเนี่ยเราคิดว่าเราจะต้องลดน้ำหนักเท่านี้นะครับลด5กิโลแต่พอมาดูจริงๆแล้วไขมันส่วนเกินมันมากกว่านั้นเราก็จะได้เอามาใช้ในการปรับเปลี่ยนเป้าหมายของเราได้อย่างเหมาะสมครับแล้วเราก็สามารถที่จะประเมินในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนนะครับหลายๆคนมีปัญหาความเครียดการนอนเนี่ยก็สามารถประเมินฮอร์โมนความเครียดประเมินฮอร์โมนเพศร่วมด้วยได้เหล่านี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่บางครั้งทำให้เราไม่สามารถลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมายประเมินเรื่องของสารอาหารครับบางครั้งเนี่ยน้ำหนักเกินแต่สารอาหารหลายๆอย่างอาจจะไม่เพียงพอก็ได้ครับอย่างเช่นการตรวจวิตามินดีการตรวจวิตามิน B ในเลือดนะครับก็จะเป็นตัวช่วยดูว่าเราจำเป็นจะต้องได้รับสารอาหารพวกนี้ให้มากขึ้นหรือเปล่า ในช่วงที่เราต้องการที่จะลดน้ำหนักแล้วก็อาจจะเป็นการประเมินในเรื่องอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นการประเมินดูเรื่องของหลอดเลือดนะครับอันนี้เป็นความเสี่ยงที่ระยะยาวนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องของไขมันมีปัญหาน้ำหนักมานานๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดได้เราก็สามารถประเมินตรงนี้ได้หรือแม้กระทั่งประเมินเรื่องของหัวใจโดยตรงเลยครับว่าเราสามารถที่จะออกกำลังกายได้มากน้อยแค่ไหนพวกนี้จะเป็นปัจจัยร่วมสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงมากเนี่ยอาจจะดูแลพวกนี้เพิ่มเติมไปด้วยได้ แล้วก็สุดท้ายนะครับเราอาจจะดูอะไรที่มันมากกว่าแค่การตรวจสุขภาพพื้นฐานก็ได้ครับปัจจุบันเราพบว่าจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยมีผลต่อเรื่องของระบบเผาผลาญนะครับเราก็สามารถที่จะตรวจระดับจุลินทรีย์ในลำไส้เพื่อดูว่าอาหารแบบไหนเหมาะกับร่างกายเราได้แหละ สำหรับการเริ่มต้นลดน้ำหนักเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนนะครับมีภาวะน้ำหนักเกินหรือเป็นภาวะโรคอ้วนหรือมีโรคประจำตัวโรคร่วมเยอะแล้วเนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นที่สำคัญคือเราต้องเริ่มการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจุดแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของอาหารการกินนะครับก็ควรจะปรับอาหารให้เหมาะสมต้องบอกว่าอาหารที่เหมาะสมกับการลดน้ำหนักของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมาดูว่าเราเหมาะสมกับอาหารกลุ่มไหนจุดที่2ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายให้เหมาะสมมีกิจกรรมทางกายอย่างเหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นตัวพื้นฐานสำคัญที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้แล้วก็ปัจจัยอื่นๆครับที่หลายๆคนอาจจะละเลยก็คือเรื่องของการลดความเครียดเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของการปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมในชีวิตเรานะครับเพื่อให้เหมาะสมกับการลดน้ำหนักอันนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพื้นฐานที่เราไม่ควรจะละเลยครับหลายๆคนเนี่ยโฟกัสเฉพาะเรื่องของอาหารและออกกำลังกายแต่ลืมไปดูปัจจัยอื่นก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อย่างเหมาะสมครับ คนส่วนใหญ่เวลาจะลดน้ำหนักเนี่ยมักจะคิดถึงพลังงานจากอาหารเป็นเรื่องแรกเลยนะครับว่าถ้าจะลดน้ำหนักได้ต้องกินอาหารที่มีพลังงานน้อยแต่หมออยากทำความเข้าใจตรงนี้ครับว่าจริงๆจุดเริ่มต้นที่สำคัญเนี่ยให้ดูที่คุณภาพของอาหารกันก่อนปกติเวลาเรารับประทานอาหารเนี่ยอาหารจะมี2กลุ่มด้วยกันคืออาหารที่แปรรูปเยอะๆกับอาหารที่แปรรูปน้อยสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักได้ในระยะยาวๆเนี่ยหมออยากให้มาโฟกัสกลุ่มอาหารที่แปรรูปน้อยคืออาหารกลุ่มไหนครับก็คืออาหารสุขภาพนี่แหละครับอาหารที่ผ่านการปรุงแต่งน้อยนะครับปรุงน้อยๆนะครับแล้วก็มีส่วนประกอบที่เป็นธรรมชาติมากๆแล้วจากนั้นเนี่ยค่อยมาประเมินครับว่าเราควรจะรับประทานอาหารต่างๆเนี่ยสัดส่วนมากน้อยแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไขมันหรือว่าเป็นแป้งและน้ำตาลไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะลดน้ำหนักจำเป็นจะต้องลดแป้งจนแบบแทบไม่เหลือเลยทุกคนนะครับหลายๆคนสามารถที่จะรับประทานอาหารธรรมชาติแล้วก็ลดน้ำหนักได้เช่นกันเพราะนั้นจุดสำคัญของการเริ่มต้นคือเลือกอาหารที่เป็นอาหารแปรรูปน้อยและจุดที่2มาดูว่าอาหารสัดส่วนแบบไหนเหมาะกับร่างกายของเรามากที่สุดครับ สำหรับคำถามนี้นะครับแน่นอนว่าเวลาเราแพลนในการลดน้ำหนักเนี่ยเราก็จะดู2เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องของการรับประทานกับเรื่องของการออกกำลังกายการออกกำลังกายเองเนี่ยแน่นอนมันช่วยในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานของร่างกายมันก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการลดน้ำหนักครับแต่ว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักโดยตรงเราจำเป็นจะต้องทำในระดับที่ค่อนข้างหนักครับเพราะว่าการออกกำลังกายแต่ละครั้งเนี่ยมันเผาผลาญพลังงานได้เพียงนิดเดียวยกตัวอย่างนะครับเหมือนเราไปวิ่งในยิมเนี่ยนะครับอาจจะเผาผลาญพลังงานได้ 100 ถึง 300 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองเทียบเท่ากับการรับประทานอาหารสักครึ่งจานได้เพราะฉะนั้นถ้าเราคาดหวังว่าจะออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องออกกำลังกาย แบบสม่ำเสมอแล้วก็ออกกำลังกายหนักพอสมควร ดังนั้นเองเนี่ยการลดน้ำหนักโดยพึ่งการออกกำลังกายเพียงอย่างเดียว ก็เลยมักจะไม่ถูกแนะนำครับ เพราะสุดท้ายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะยืนระยะได้ แต่ว่ามันก็มีการออกกำลังกายบางรูปแบบครับที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยส่งเสริมการลดน้ำหนักได้ อันแรกเลยเขาเรียกกันว่า NEAT ครับ NEAT นะครับ NEAT คือการเผาผลาญพลังงานจากการไม่ออกกำลังกายนะครับหรือกิจกรรมทางกายที่เราใช้ในแต่ละวันนี่แหละครับเป็นการเผาผลาญพลังงานที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ถึงมีคำแนะนำครับว่าเราควรจะต้องเดินเยอะๆในแต่ละวันนะครับเดิน 5,000 ถึง 19,000 อันนี้เองมันช่วยให้ร่างกายสามารถเผาผลาญพลังงานได้โดยอัตโนมัติ เป็นตัวช่วยสำคัญในการลดน้ำหนัก แล้วก็สามารถเป็นตัวช่วยสำคัญในการรักษาน้ำหนักได้ในระยะยาวด้วยครับก็จะแนะนำว่าอย่าละเลยตัวนี้ครับออกกำลังกายได้แน่นอน แต่ควรจะต้องออกกำลังกายให้ตลอดทั้งวัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือไม่ควรโฟกัสเฉพาะการออกกำลังกายแบบการ cardio นะครับหรือแบบไปเผาผลาญพลังงานตรงนั้น ควรจะโฟกัสเรื่องของการออกกำลังกายแบบเสริมกล้ามเนื้อด้วยครับเพราะกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นเนี่ยมันช่วยกระตุ้นการนำพลังงานไปใช้ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายต้องให้เหมาะสมผสมผสานทุกรูปแบบครับ ถ้าเกิดเราชอบการออกกำลังกายแบบเบาๆนะครับ อย่างเช่นการเดินการวิ่งเนี่ยแนะนำให้ออกกำลังกายอย่างน้อย 300 นาทีต่อสัปดาห์ เป็นการออกกำลังกายทุกวันก็ได้นะครับ หรือออกกำลังกายหนักๆ 2-3 วันต่อสัปดาห์ก็ทำได้นะครับจำตัวเลขนี้นะครับ 300 นาทีต่อสัปดาห์ครับ ก็จะเทียบเท่าประมาณสัก 50 นาทีต่อวัน แล้วก็อีกการออกกำลังกายหนึ่งที่แนะนำนะครับสำหรับคนต้องการลดน้ำหนักให้ได้ระยะยาว ควรจะต้องมีการทำ weight training นะครับหรือเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าศูนย์ฟิตเนสเพื่อการออกกำลังกายเสริมกล้ามเนื้อโดยใช้อุปกรณ์ หรือว่าจะเป็นการออกกำลังกายด้วยตัวเองที่บ้านก็ได้นะครับพวกนี้เอง 1-2 วันต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วครับในการใช้ร่วมกันกับการควบคุมน้ำหนัก ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีตัวเลขครับว่าน้ำหนักที่ควรจะเป็นหากเราเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักเนี่ยควรจะลดมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณช่วง 0.5 กิโลถึง 1 กิโลในแต่ละสัปดาห์นะครับหรือประมาณสัก 1% ของน้ำหนักตัว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการลดน้ำหนักในปัจจุบันเราพบแล้วครับว่ามันมีหลายปัจจัยมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุเรื่องของเพศนะครับหรือเรื่องของโรคประจำตัวต่างๆ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจะลดได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยจริงๆต้องบอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยครับแต่หากว่าเราลดน้ำหนักได้ช้าเกินไปกว่าค่าเฉลี่ย หรือลดน้ำหนักแล้วมันเร็วมากนะครับกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยเราอาจจะต้องมาตามดูครับว่ามันมีปัญหาอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับลดเร็วเกินไปก็มีปัญหานะครับหรือลดช้าเกินไปก็มีปัญหา ถ้าเกิดเราดูแลเรื่องของสุขภาพภาพรวมให้ดีนะครับแล้วก็ track ตัวน้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงไปร่วมกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเหมาะสมเนี่ยส่วนใหญ่น้ำหนักลดได้เท่าไหร่ก็มักจะไม่เป็นปัญหาครับแต่สำหรับทุกคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะครับการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ตัวเลขที่ชัดเจนก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเราอยากจะลดกี่เปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวหรือกี่เปอร์เซ็นต์ของไขมันร่างกายเนี่ยเราควรจะตั้งเป้าหมายให้ ชัดเจน อย่างเช่น อยากจะลด 5% ในช่วงระยะเวลากี่เดือนนะครับ อันนี้คือจุดที่สำคัญมากกว่า แล้วทำได้ตามเป้าหมายหรือไม่ได้ตามเป้าหมาย อันนั้นเรามาติดตามกันได้นะครับ อันแรกเลยอยากให้ดูเรื่องของพฤติกรรมส่วนตัวก่อนนะครับ เราจะมองในเรื่องของการรับประทานอาหารเป็นอันดับแรกนะครับ เรื่องของการออกกำลังกาย แต่อีกเรื่องนึงที่เราชอบละเลยกันก็คือเรื่องของการพักผ่อนนะครับ การดูแลเรื่องความเครียด ปัจจุบันเนี่ยคนเรามีปัญหาเรื่องของการนอนไม่พอเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เฉลี่ยในปัจจุบันบางทีเราอาจจะนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับ การนอนเองเนี่ยมีผลต่อระบบเผาผลาญร่างกายในทางตรงนะครับ แล้วก็ยังมีผลต่อการรับประทานอาหารในทางอ้อมด้วย เพราะว่าเวลาเราอดนอนเนี่ยความเครียดมากขึ้น เราอาจจะกินมากขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นจุดสำคัญนะครับ ถ้าจะลดน้ำหนักให้ได้ประสิทธิภาพ ควรจะต้องมาดูเรื่องของการพักผ่อนให้ดีนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญไม่แพ้การนอนก็คือเรื่องของความเครียดครับ ความเครียดที่มากเกินไปก็จะทำให้เราไม่สามารถควบคุมการรับประทานอาหารได้อย่างเหมาะสม รวมไปถึงเรื่องของพฤติกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยครับ ปัจจัยข้อที่ 3 ที่สำคัญก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ครอบครัวเราที่บ้านเรานะครับ สังคมรอบๆตัวเราเนี่ยมันเอื้อต่อการลดน้ำหนักของเราหรือเปล่า ถ้ามันไม่เอื้ออย่างเช่นเพื่อนชอบชวนเราออกไปข้างนอกไปปาร์ตี้นะครับ ไปดื่มไป กินอาหารมื้อใหญ่ๆบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ หรือครอบครัวชอบ มีปาร์ตี้ที่บ้านบ่อยๆ เราก็อาจจะต้องวางแผนให้ชัดเจนว่าเราจะจัดการกับปัญหาตรงนั้นยังไงนะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญครับ ห้ามละเลยเลยสำหรับการดูแลรักษาภาวะโรคอ้วนเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ การรับประทานอาหารการออกกำลังกายเสมอครับ แต่สำหรับบางคนที่มีปัญหาน้ำหนักเกินเยอะๆเนี่ยบางครั้งการใช้ยาก็อาจจะมีบทบาทสำคัญที่มาเป็นตัวช่วย เพราะเราพบข้อหนึ่งครับว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยเรารู้แหละว่าเราจะควบคุมตัวเองยังไงจะกินอาหารยังไง แต่เราไม่สามารถคุมตรงนั้นได้นะครับ อันนี้แหละยาจะมามีบทบาทนะครับ จะช่วยให้เราสามารถควบคุมการรับประทานอาหารได้ดีขึ้น ตามเกณฑ์เนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าหากเราเข้าข่ายภาวะโรคอ้วนแล้วนะครับ อย่างเช่น BMI เกินกว่า 27-30 ขึ้นไปแล้วเนี่ย การใช้ยาน่าจะมีบทบาทสำคัญ น่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ แต่หากใครเริ่มมีปัญหาน้ำหนักเกินเล็กๆน้อยๆนะครับ บางครั้งอาจจะเริ่มต้นโดยการไม่ใช้ยาไปก่อนก็ได้ ส่วนการใช้ยาเราอาจจะต้องมามองภาพตามแต่ละบุคคลครับ บางคนมีปัญหาซ่อนอยู่เยอะจริงเนี่ย การใช้ยาระยะยาวอาจจะได้ประโยชน์มากกว่า แต่สำหรับบางคนอาจจะมองว่า ทดลองใช้ยาระยะสั้น อันนี้ก็สามารถทำได้ครับ ซึ่งจะใช้ระยะสั้นหรือระยะยาวเนี่ยก็แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอนะครับ เพราะยาเหล่านี้เนี่ยมีข้อควรระวังหลายอย่างนะครับ ขั้นตอนในการดูแลปัญหาโรคอ้วนเนี่ยจะมีองค์ประกอบด้วยกันประมาณ 4 step step แรกเนี่ยที่หมอแนะนำเสมอเลยก็คือตรวจสุขภาพครับ ดูว่าเรามีปัญหาอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เราจะได้รู้ว่าถ้าจะลดน้ำหนักควรจะรักษาตรงไหนบ้าง จุดที่ 2 เลยก็คือถ้าจะเริ่มต้นลดน้ำหนักก็ควรจะต้องเริ่มต้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมนะครับ เรื่องการกินนะครับ เรื่องออกกำลังกาย สิ่งแวดล้อมการพักผ่อนต่างๆถ้าเกิดว่ามีปัญหาเยอะนะครับอาจจะต้องใช้ยาช่วยนี่คือ step ที่3นะครับการใช้ยาอาจจะมีทั้งยากินและยาฉีดบางคนอาจจะมองว่ายังไม่อยากใช้ยาแต่อยากจะใช้กลุ่มที่เป็น วิตามินเป็นสมุนไพรธรรมชาติก็อาจจะพอช่วยได้ครับแต่อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากเท่ายาแต่ก็สามารถใช้ควบคู่กันไปด้วยได้แล้วก็สุดท้ายหากไม่ได้ผลนะครับหรือหากความเสี่ยงสูงมากๆเนี่ยก็อาจจะมีการรักษาในกลุ่มที่เป็นผ่าตัดหรือกึ่งผ่าตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่บอลลูนในกระเพาะเพื่อช่วยลดปริมาณอาหารที่รับประทานหรือเป็นการผ่าตัดกระเพาะผ่าตัดลำไส้แบบถาวรนะครับแบบนั้นเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาโรคอ้วนมากๆแล้วไม่สามารถที่จะควบคุมลดน้ำหนักได้ด้วยตัวเองครับภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนเป็นปัญหาที่เราเจอได้มากขึ้นในปัจจุบันครับแล้วก็ปัญหานี้เนี่ยก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้หากใครก็ตามเริ่มพบว่ามีปัญหาสุขภาพด้านนี้แล้วเนี่ยควรจะเริ่มดูแลตั้งแต่เนิ่นๆครับตรวจรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสี่ยงต่อโรคอื่นๆตามมาได้ในอนาคตและหากมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมหรือสนใจในการดูแลรักษาควบคุมน้ำหนักติดต่อมาได้ผ่านทุกช่องทางของโรงพยาบาล BNH ครับ